สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับ มาดูแปลงนานะครับ ที่ผมได้หว่านยาคุมหญ้าเอาไว้นะครับ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มตายหมดแล้วนะครับ ก็จะมีเหลือบางส่วนนะครับที่ยังไม่ตายนะครับ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มยุบไปแล้วนะครับ ใช้ยาคุมหญ้านะครับ ยาคุมหญ้าที่เป็นเม็ดแดงนะครับ อัตราอยู่ที่ 1 กระสอบนะครับ 15 กิโลกรัม ใช้ได้ 5-6 ไร่นะครับ ตอนนี้พามาดูนะครับ หลังจากที่หว่านไปแล้วประมาณ 1 อาทิตย์ได้นะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ ผมว่าจะมาสูบน้ำเข้าแปลงนานะครับ จะสูบหรือว่าไม่สูบดีนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูอีกสัก 2 วันนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ หรือว่าตกไม่เยอะผมก็จะมาสูบน้ำเข้าแปลงนานะครับ แล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับ พามาดูหลังจากที่ได้หว่านยาคุมหญ้าไว้นะครับ ตอนนี้น้ำในแปลงนาก็เริ่มลดแล้วนะครับ หลังจากที่เราหว่านยาคุมหญ้านะครับ ได้ประมาณ 3-4 วันนะครับ ถ้าน้ำมันลดลงนะครับ ก็พยายามสูบน้ำเลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงแปลงนาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันแห้งนะครับ เพื่อให้ยาคุมหญ้านะครับ มีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าปล่อยให้ดินมันแห้งนะครับ หญ้ามันจะไม่ค่อยตายนะครับ ต้องเลี้ยงน้ำไว้นะครับ สูบน้ำเอาไว้นะครับ ให้ในแปลงนามีน้ำอยู่ตลอดนะครับ ไม่ให้หน้าดินมันแห้งนะครับ ตอนนี้ก็จากที่เห็นนะครับ ก็หญ้าที่เป็นหญ้าดอกขาวนะครับ หญ้าดอกแดงนะครับ มันก็เริ่มยุบไปแล้วนะครับ ก็จะมีหญ้าที่มันดื้อยานะครับ ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ จะเป็นหญ้าข้าวนกนะครับ ที่ทนต่อยาฆ่าหญ้ามากเลยนะครับ ต้องใช้วิธีการฉีดพ่นทางใบนะครับ ถึงจะเอาอยู่นะครับ ใช้วิธีคุมหญ้าแบบหว่านเมล็ดนะครับ มันจะไม่ค่อยตายเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ยุบหมดแล้วนะครับ ก็จะมีบางส่วนนะครับที่มันไม่โดนยานะครับ หรือว่ามันโดนยาไปแล้วก็ค่อยๆจะยุบลงนะครับ นี่นะครับ ถ้าตรงไหนยาคุมหญ้าที่เป็นเมล็ดนะครับ มันไม่ถึงนะครับ มันก็จะไม่ตายนะครับ ส่วนมากก็จะตายหมดนะครับ ตายเกลี้ยงเลยนะครับ ปีที่แล้วนี่ผมใช้วิธีการพ่นนะครับ ใช้วิธีพ่นโดยโดรนนะครับ มันไม่ค่อยได้ผลนะครับ ปีนี้ผมเลยจัดการฆ่าหญ้าเองนะครับ ใช้วิธีการคุมหญ้าก่อนนะครับ มันก็จะเหลือพวกหญ้าข้าวนกนะครับหญ้าข้าวนกนะครับ ที่ มันตายยากนะครับ ก็คงต้องปล่อยมันนะครับ เพราะว่าต้นข้าวตอนนี้ก็อายุได้เกือบเดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 9 แล้วนะครับ เข้าสู่วันที่ 9 ผมหว่านตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ยาคุมเม็ดนะครับ มันก็จะอยู่ได้ประมาณเกือบเดือนนะครับ มันจะค่อยๆละลายนะครับ ค่อยๆหมดฤทธิ์นะครับ ปีที่แล้วแปลงนาตรงนี้นะครับ โอ้หญ้า พวกหญ้าดอกขาวหญ้าดอกแดงนะครับ มันเยอะมากเลยนะครับ แถวบ้านผมจะเรียกว่า หญ้าซี่หวีหญ้าดอกแดงนะครับ ถ้าเป็นภาคกลางเขาจะเรียกว่าหญ้ากกนะครับ กกขาวกกแดงนะครับ นี่สองแปลงสามแปลงใกล้ๆกันนี้นะครับ หญ้ากกมันจะเยอะมากนะครับ ปีนี้ผมใช้ยาคุมนะครับ เป็นยาเมล็ดนะครับ ยาเม็ดแดงนะครับ ก็ ตายค่อนข้างเยอะนะครับ ยุบไปเยอะมากนะครับ ปีที่แล้วนี่มีแต่ คนบอกว่าปลูกหญ้าหรือเปล่านะครับ ใช้วิธีการพ่นโดรนครับ มันไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็เลยมาพ่นเองดีกว่านะครับ นี่ตายเรียบเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าวันสองวันนี้ถ้าฝนไม่ตกนะครับ หรือว่าตกแล้วมันตกไม่เยอะนะครับ ผมก็จะมาสูบน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมสายผ้าส่งน้ำนะครับ เตรียมไว้แล้วนะครับ เตรียมสูบน้ำนะครับ แล้วก็จะหว่านปุ๋ยแล้วนะครับ ก็ หว่านให้เร่งต้นข้าวนะครับ ให้ เจริญเติบโตนะครับ ตรงไหนที่มันเหลืองนะครับ ก็จะ ใส่เยอะหน่อยนึงนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่ผมจะใช้นะครับ เป็นสูตร 30 นะครับ 30-00 เป็นปุ๋ยที่ จะ ทำให้ต้นข้าวนะครับ เขียวนานนะครับ อาจจะโตช้านะครับ แต่ว่า ใบข้าวนะครับ มันจะไม่เหลืองนะครับ มันจะเขียวนานนะครับ อยู่ได้นานนะครับ ไม่เหมือนกับปุ๋ยยูเรีย 4600 นะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่เร่งต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวจะเขียวไม่นานนะครับ เร่งต้นข้าวให้โตนะครับ ให้สูงนะครับ วันนี้ก็ถ่าย สภาพแปลงนานะครับ หลังจากที่ผมได้หว่านยาคุมไว้ประมาณ1อาทิตย์นะครับ ตอนนี้น้ำในแปลงนาเริ่มแห้งแล้วนะครับ พอดีไม่ค่อยได้มาถ่ายแปลงนี้นะเพราะว่ามัวแต่ไปสูบน้ำออกอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนั้นนี่น้ำท่วมนะครับ สูบน้ำหลายวันแล้วนะครับ กว่าน้ำจะลดลงนะครับ วันนี้ก็ได้อัปเดตนะครับ แปลงนี้มาให้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ